ง
ตอนนี้ใกล้มาแล้วนะคะพี่เวียใกล้มาแล้วเพราะเมื่อกี้
เราเปิดใจจากวันบันเทิงนะคะว่า
เสร็จสิ้นกิจกรรมบนเวทีแล้วนะคะ
เวียร์ศุกลวัฒน์จะลด
ครบแล้วนะคะทุกคน
ทุกคน
สัมพันธ์กับสาวเบลล่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร
ครบหนึ่งพัน จะถามทุกอย่าง มาเลยอ่ะคอม
นะคะตอนนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับคมชัดลึกก่อนนะคะ
อ่ะห้าหมื่นคนแล้วค่ะ รอก่อนนะคะตอนนี้พี่เวียร์กำลังจะเดินมาแล้ว
ใช่ไหม โอเคครบหนึ่งพันบอกเลยว่าจะมีการถามเรื่องพี่เวีย
เพราะว่าหลายคนก็รอลุ้นนะว่าคู่นี้จะกลับมา return กันหรือเปล่า
การแต่งงานหรือเปล่าที่เป็นสาเหตุเพราะเลิกกันหรือว่าเป็นมือที่สาม เพราะว่าบอกก่อนนะคะพี่เบลล่าออกมาพูด
ไม่ได้ยิน
ออกมาพูดว่าไม่ได้เลิกเพราะมือที่สามแต่มันก็ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น
เปลี่ยนเนี่ย
อ่ะ โอเคยังไงทุกคนคะ
ฝากหยิบถ่านให้หน่อยค่ะ
ติดตามได้เลยนะคะทุกคน เข้ามาเลยค่ะทุกคนเข้ามาเลยเพราะว่าหนูอยากหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร คือเข้าใจไหมคือพี่เวียกับพี่เบลล่าคบกันมาตั้งเก้า
แป๊บนึงแม่เดี๋ยวเปลี่ยนให้
มันต้องเป็นเรื่องที่สาหัสมาก
เปิดเลย แม่เปิดฝาให้หน่อย
พี่เวียเริ่มมาแล้วทุกคนอ่ะเข้ามาหนึ่งครบหนึ่งพันยัง ครบหนึ่งพันจะบอกทุกอย่างคอมเมนต์มาเลย
พี่เวียมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้พี่เวียมาแล้วนะคะ
พี่เวียมาแล้วนะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ฝากคำถามมาได้ในไลฟ์สดของคมชัดลึกได้เลยนะคะทุกคน
คอมเมนต์มาได้เลย
ตอนนี้พี่เวียมาแล้วนะคะ
มาแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนพี่เวียมาแล้วนะคะ พี่เวียมาแล้วค่ะ พี่พี่เวียมาแล้วลูก
ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเหรอเนี่ย ไม่มีไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง
ได้ได้ค่ะอย่าพูดดังนิดนึงนะคะ
ได้ครับ ต่างไป ได้ครับเดี๋ยวพูดดังให้ ได้ยินอยู่เนาะ ครับ
เวียจ๋างานหมานครวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างในฐานะคุณนักสัตว์คนหนึ่ง
ครับผม อ่า ดีครับก็จริงๆแล้วในงานก็มี มีหลายอย่างแล้วก็ เอ่อ คือพอเราเป็นคนที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมาเราก็รู้สึกว่าอยากให้มีงานแบบนี้เยอะๆเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่า ทุกคนก็มีทุกคนก็เกือบจะมีสุนัขกันทุกคนอะเนาะหมาแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เอ่อมันเป็นเหมือนเหมือนเพื่อนอะแล้ว แล้วงานนี้มันไม่ได้มีแค่เอาหมามาโชว์เฉยๆมันมีวิธีการ เลี้ยงมีวิธีการดูแลหมายังไงแล้วก็ยังมีการประกวดด้วยมีโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีครับจริงๆพี่เวเองผมก็เคยพาไปประกวด
อ่า
อ่าจริงๆก็มีแผนมีแผนว่าจะพากุ๊ดกุ๊ดไปประกวดด้วยใช่ครับแล้วก็ดำรงด้วย ก็รู้สึกว่าพอเขาได้แบบออกไปเจอข้างนอกก็เยอะอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยกลัวคนแล้วเขาจะดูแบบว่ามีความมั่นใจหมาก็จะแบบว่าดูบุคเขาเรียกว่าอะไรมี บุคลิกภาพที่ดีใช่ครับ
วันนี้มันพาพี่วีพี่เวมาขึ้นเวทีด้วย
คือ
พี่เวียพาพี่เวมาขึ้นเวทีด้วย
พี่เวียพาพี่เวมา
เวียมาขึ้นเวทีด้วยเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ไม่ใช่พี่เวียพาพี่เวีย เอ่อเขา ดีแล้วผมก็ค่อนข้างและกังวลว่าเขาจะแบบว่ากลัวหรือเปล่าแต่เราก็ลืมไปว่าเขาเคยประกวด
เออ
แล้วตอนประกวดคนก็เยอะแบบนี้แหละ
เออ
ก็เลยเขาก็เลยโชคดีว่าเขาก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ดีเลยอ่ะ
มันมี มันมีเสน่ห์ตรงไหนครับตัวตัวพี่เวพี่เวที่เลี้ยง
จริงๆผมว่ามันอยู่ที่เราเลี้ยงแล้วก็มันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยฮะบางทีเราเวลาเราซื้อสุนัขเนี่ย เราก็ต้องดูดูดูสายพันธุ์หรือว่าดู บรีดเขาว่า ว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยผมผมว่ามันก็มีส่วนสำคัญ อ่าการเลี้ยงดูการแบบว่าสอนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ก็จะช่วยให้ให้ก็มันเป็นหมาเราอะเนาะ
เออ
นิสัยก็จะคล้ายๆเรา
อันนี้
ก็ มันก็จะนิ่งๆดูไม่ตื่นคนนะครับก็น่ารักโอเคอะผมว่าก็ผมไม่อายเขาแล้วกัน ก็ดูแบบนั่งถ่ายรูปหล่อเลย
อ่ะที่ที่พี่เวียฝากอีกทีครับงานนี้ใครสำหรับคนที่รักน้องหมา
ได้ครับก็งานหมานครใครที่แบบว่าสนใจหรือว่าเป็นคนที่แบบรักหรือมีหมาหรือไม่มีหรือไม่มีหมาก็ได้ก็อยากให้แบบว่ามาที่งานมีถึงวันที่สิบเก้าเนาะ
ได้
ก็มามากันได้เลยครับผม ไม่ว่ามีเดี๋ยวมีพี่นิวมีอีกหลายคนมีหมอเจี๊ยบมาอีกใช่ครับ
แวะเวียนกันมาเรื่อย
ใช่ครับแวะเวียนกันมาเป็นเซเลบอะไรเงี้ยครับ
ๆอ่ะพี่เวียขออนุญาตถามถึงถามพี่เวียเลยแล้วกันครับกับน้องเบลล่าที่อ่ะตอนนี้ลดสถานะแล้ว
ได้ครับ ครับผม
จากคนที่ แฟนกันเป็นเพื่อนสนิทกันสนิทกัน
ครับ
เหลือพี่น้อง
เหมือนพี่น้องไงบ้าง
ใช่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 ก็
เกิดอะไรขึ้นอ่ะจริงๆในมุมของพี่เวียบ้าง
มาถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีการลดสถานะในมุมของพี่เวียบ้างน้องพูดไปแล้ว
ปรับใช่ไหมฮะ จริงๆจริงๆก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดไปหมดแล้วแหละครับก็คือ เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีอ่ะคนเรา คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะแบบปรึกษากันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมด ที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานะ ให้เหลือแค่พี่น้องแล้วก็แบบว่ายังมีความหวังดี ต่อกันอะไรเงี้ยได้ยินไหมฮะ ครับแล้วก็ ยังแบบว่า คือเราเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ้ยบางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกัน มันน่าจะดีกว่าแล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดเพราะเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ
เวียเก้า
ครับ
เก้าเก้าเวียเก้าเก้าปี
ก็ ถามตรงนี้สิฮะ
เก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กับกับน้องแล้วจุดถึงวินาทีที่เราต้องเอ่ยปากว่าขอลดสถานะเนี่ยมัน
ครับครับ
moment นั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆก็คือทุกอย่างมันก็คือ เราจะพูดไงดีล่ะมันก็มันมันคือการที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็ ลดเลยหรือปรับเลยเราเราก็คือจริงๆคนที่แบบคบกันก็จะ มีการปรับจูนกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่าอืม เออยังไงดีแล้วก็แบบว่าโอเคอย่างนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน แล้วมันก็ happy ที่ที่แบบว่าได้เป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่า happy ครับ
พี่ด้วยระยะเวลาที่เราคบหาดูใจกันมากว่าเก้าปีอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่กี่เดือนแล้วครับ
ครับ
มันก็แบบ เสียดายอะไร
จริงๆไม่หรอกเรา เราไม่เสียดายหรอกเพราะว่าจะพูดไงดีอ่ะคือ การที่เราได้รู้จักกันได้ได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักมุมมองของกันและกันมันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่าง แลกเปลี่ยนความคิดสอนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ปรับความเข้าใจคนนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนที่ดีอะไรเงี้ยก็ซึมซับกันมาอะไรเงี้ยระยะเวลาเก้าปีก็ถือว่า wonderful มากก็ดีที่สุดแล้วครับ
ช่วงที่ลด
โอกาสที่จะกลับมาคงมีไหม
อนาคตเหรอไม่ไม่รู้เลยฮะครับผม
ช่วงที่ลดสถานะนี่
อะไรนะ อะไรนะฮะ
ได้ทำใจไหมทำใจได้ไหม
ก็จริงๆถามว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่า เหมือนพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอดใช่ครับเราเราเรารู้เราเราปรึกษากันตลอดไม่ใช่แบบว่า อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแล้วเราบอกว่าปุ๊บเราคุยกันมานานครับ
กี่เดือนแล้วครับพี่เวีย
หลังจากมีข่าวมาคนก็มองถึงสาเหตุอะไรเงี้ยคนโยงไปหาคนนู้น
ที่เราลดสถานะเหลือเพียงพี่น้อง
ก็นานแล้วครับนานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลย
คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่กระแสข่าวมันมันโยงไปหามือที่สามอยู่เยอะมากพอสมควร
ก
มันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วยสำหรับ
็ ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็อยากให้ อย่าไปอย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน
พอเป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับพี่เวีย
ครับ กับ
กับเบลล่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกันไหมฮะเบียร์
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องที่พี่เวียมี
เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงไปยังคน
เรื่องมือที่สาม
ไม่ครับไม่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 เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ
นู้นคน กับคนกับคนที่เป็นมือที่สามที่โยงยังมาอย่างอย่างน้องพลอยอย่างนี้กับพายอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่า มันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ ทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ขอให้มันแบบว่า เป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็ เราเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกเลิกโยงเถอะครับครับผม จริงๆก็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 ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไปสิบสามหมูป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จัก กันดีเพราะว่าเราเหมือนเราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่า ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจ กับมุมมองหรือว่า เอ่อความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทำร้ายความรู้สึก ก็ก็เราก็เสียใจครับ
เป็นเพราะพลอยเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่สิบสาม
ไม่ครับจริงๆเรามีไปกันสองคนครับมีพลอยแล้วก็มีส้ม ใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากัน ก็รู้สึกเสียใจก็อย่าอย่าไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ
ที่ไป
ครับ
อ่าที่ที่น่านเรื่องเรื่อง
อืมอืมอืม ครับผม อ๋อก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่
เออ
พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงอะครับครับผมผมก็ไปทำงานไปอะไร
ก็เลยกลายเป็น เดากันไปใหญ่ว่ามีผู้หญิงไปหาที่ที่เวียที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
นั่นแหละมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่าเวีย move on เร็วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆแล้วถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะผมผมก็รู้สึกว่าเอ่อ คือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันมันดีอยู่แล้วเอ่อ ถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ขนาดนั้นคือผม move on ได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้อง move on เนาะ move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ทุกคนก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะใช่ครับ
ตอนนี้พร้อมใช่ไหมกับการ move on พร้อมไหม
โอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
มีเข้ามาหรือยังคะ
ก็ มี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 
มีคนคุย
ในในใน ในวงการหรือนอกวงการ
ในวงการไม่มีหรอกครับ ก็ก็มีคุยคุย
แล้วมีคุยคุยนอกวงการเลยเหรอ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับ
เออ
ยังก็จะโอ้โหก็ เราก็เราเราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่า เราก็ยัง คุยกันยังแบบว่าอะไรปกติ
ในฐานะพี่ห่วงใยน้อง
ใช่ครับ
ใน
แล้วก็เป็นที่
จะ return กัน
แฟน แฟนแฟนมีลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็เข้าใจครับว่าแบบว่าเอ่อคนที่ support เราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆก็คงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่า ก็อยากให้ให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราสองคนต่อไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ support พวกเราครับ
ในการติดตามโซเชียลของน้องเบลล่าในมุมของพี่เวียเองแบบติดตามน้องยังไงบ้างคะถ้า ตลอดกดไลค์ตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเอ้ยเจ๋งเราก็กดไลค์ปกติครับ
ความรู้สึกต่อต่อเบลล่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะ เราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกัน
ก็ยัง
ห่วงใยกันมีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้อะไรเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขา
ยังมีติดต่อกัน
มีพักคุยอะไรอย่างนี้
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องน้องหมานี่แหละครับ
อ่า
ที่ค่อนข้างแบบว่า จะต้องแบบส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
แสดงว่าแฟนๆก็มีลุ้นใช่ไหมพี่เวีย
พี่เวียมัน
โอ้ย <laughs> ผมว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
พี่เวียมันมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งของพี่เวียเคลียร์นิดนึงเรื่องที่เลิกกับน้องเพราะว่ามีประเด็นว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องการแต่งงาน
เพราะไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีไม่มีเรื่องนี้ครับ
อย่างเรื่องนี้คือเรามองยังไงกันบ้างคะ
ก็คนคนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคำตอบใช่ไหมฮะว่า มันเกิดมันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคนแล้วก็ อ่าปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกออกมาแบบนี้ซึ่ง อ่าทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีนะเอาไงเอาเอาเอางี้แล้วกันก็ ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอด ครับ
โอเค
Everything good ใช่ไหมครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
พี่ไปอินเสิร์ตแป๊บ
พี่ insert ก่อน insert ก่อน
ไอ้นะ ครับ
พี่เวียค่ะกล้องนี้นะหนึ่งพี่เวียค่ะ
ครับ ครับผม เดี๋ยวส่งรูปให้นะส่งรูปให้
พี่เวียขอกล้องนี้แป๊บนึง
พี่เวียพี่เวียขอหน่อยพี่เวียขอหน่อย
อ่ะพี่เวียมองตรงแป๊บนึงนะ
ครับ